ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญ,ญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมเ,มอเือชาติไทยเป็นประชารัฐไ,ไทยทุกส่วนอยู่ i can't make สวดมนต์วนไว้พระพร้อมกันนะครับ <c oughs> อาลาหังสัมมาคมพุทโทธพระวาพุทธังพระวาันตังอภิวาเทมิสวาข้าตุพระววตาธโมธรรมัานามาสามิสุปฏิปันโนพระทวตวสาวกสังโอสังหังนามามิ